สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเหน่อการเกษตร วันนี้ก็ได้เดินทางมาทำภารกิจส่งมอบสินค้าการเกษตร เครื่องอัดฟางไทยให้กับลูกค้าที่หมู่บ้านแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็ใช้เส้นทางในการเดินทางเริ่มจากอำเภอลีนะคะ จากอำเภอลีก็ต้องผ่านดอยเต่า เมื่อผ่านดอยเต่าแล้วเราก็จะไปถึงอำเภอฮอดนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะไปพักที่อำเภอฮอดจ้า ที่พักที่เข้าพักในวันนี้อยู่ห่างจากอำเภอขึ้นไปหน่อยนะคะ ที่นี่เลยจ้า พักดอยรีสอร์ทที่นี่จะเป็นฟาร์มผักนะคะ วันนี้ก็ได้เข้าพักที่ห้องเบอร์ 10 นะคะ เปิดไปดูด้านในกันเลยจ้า เมื่อเปิดเข้ามาก็จะเจอกับที่นอน ซึ่งสามารถเป็นโซฟาได้ เครื่องอำนวยความสะดวกเขาก็มีให้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี พัดลม กาน้ำร้อน น้ำเปล่า ไดร์เป่าผม แล้วก็ที่แขวนเสื้อ แล้วก็จะมีในส่วนของชั้นสองนะคะ สามารถนอนได้2คน มาดูในส่วนของห้องน้ำบ้างนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์บ้านๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ที่นี่จะไม่มีแอร์ให้นะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนอากาศเย็นมาก แต่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้และน้ำที่นี่ก็แรงดีด้วยนะคะ วิวด้านล่างของห้องก็จะเป็นวิวธรรมชาติแบบนี้เลยจ้า ที่นี่ในตอนช่วงเย็นบรรยากาศจะเย็นมากๆเลยนะคะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติบรรยากาศร่มรื่นมากๆ ให้ feel เหมือนมาพักอยู่ในบ้านสวน พนักงานให้การต้อนรับแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยจ้า ที่พักที่แห่งนี้1ใบเทามีทอนนะคะ แต่วันนี้เพิ่มที่นอนเสริมด้วยก็เพิ่มเงินอีกแค่300เท่านั้นเองจ้า ตอนเช้าเขาก็จะมีมุมกาแฟขนมปังไว้ให้บริการนะคะ แต่แอนไม่ได้ใช้บริการค่ะ เพราะว่าตอนเช้าต้องรีบตื่นแล้วก็รีบเดินทางไกลนะคะ เพราะว่าต้องเดินทางไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่บ้านแม่ตื่นต่อนะคะ ในส่วนด้านหน้าของรีสอร์ทเขาก็จะมีจุดห้องน้ำให้บริการต่างหากด้วยนะคะ แล้วนี่ก็ดอกไม้ที่อยู่หน้าห้องพักนะคะ สวยมากๆเลยจ้า เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยจ้า ทริปนี้ใช้เวลา3วัน2คืนนะคะ ระยะทางอีกไกลเลยจ้า เดี๋ยวต้องผ่านหมู่บ้านอมก้อยก่อนถึงจะไปถึงหมู่บ้านแม่ตื่นนะคะ
ไปกันเลย let's go
ออกเดินทางระหว่างการเดินทางก็เก็บภาพบรรยากาศข้างทางมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าแอนอาจจะแวะกินข้าวที่อำเภออมก้อยนะคะ เพื่อนๆคะระหว่างการเดินทางก็เจอเหตุฉุกเฉินจ้า มีอุบัติเหตุเกิดด้านหน้านะคะ รถพ่วงเกิดอุบัติเหตุก่อนขึ้นเขาขวางถนนเต็มซ่องเลนเลยค่ะ จึงทำให้เกิดการจราจรติดขัดและไม่สามารถเดินทางผ่านไปผ่านมาได้นะคะ ระหว่างที่รอเข้าเคลียร์พื้นที่พวกเรา3คนก็เก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางมาจ้า
ที่
ตอนนี้ไม่มีรถสั้นจรนะคะเพราะรถติดอยู่ด้านหน้าค่ะ สุดท้ายแล้วนั่งรอประมาณ6ชั่วโมงก็ไม่สามารถผ่านไปได้นะคะเพราะไม่สามารถเคลียร์เส้นทางได้ พวกเราก็เลยตัดสินใจขับรถกลับไปที่ตัวอำเภออมก้อยแรกที่บอกว่าจะแวะที่อำเภออมก้อยเพื่อหาของกิน
ตอน
ก็เลยไม่ได้แวะนะคะ เพราะว่าอยากทำเวลาก็ต้องถอยกลับมาหาที่พักที่ตัวอำเภออมก้อยนะคะ
แต่แล้ว
ที่พักที่เข้าพักวันนี้ชาวบ้านแนะนำมานะคะ ที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนกาแฟอมก๋อยรีสอร์ทแล้วก็เลือกเข้าพักเตียงคู่
แดดก็ไม่เป็นไรถ้ามันร้อนอ่ะ
แล้วก็เสริมที่นอนเสริมหนึ่งที่เหมือนเดิมจ้าที่พักที่นี่แค่600กว่าบาทเองนะคะ
ที่
ที่นอนเสริมก็เพิ่มแค่150เองจ้าเขาก็มีของอำนวยความสะดวกให้ครบเลยนะคะ ราคานี้ได้ขนาดนี้ถือว่าดีเวอร์มากจ้า ด้านล่างก็จะเป็นวิวลำธารแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้น้ำก็จะแดงๆหน่อยจ้าเพราะเป็นช่วงฤดูฝน และนี่ก็คืออาหารที่พวกเรากินกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยปาร์ตี้น้ำเต้าหู้ปาตังโก้ แล้วก็ผลไม้จ้า วันนี้ก็ขอตัวพักผ่อนเอาแรงก็เจอกันที่บ้านลูกค้าหมู่บ้านแม่ตื่นเลยจ้า ตัดภาพมาที่บ้านของลูกค้าเลยนะคะ เมื่อเดินทางมาถึงบ้านของลูกค้าเราก็นำสินค้าเครื่องอัดฟางไทยรุ่นอัดด้านข้างลงส่งมอบให้กับลูกค้าทันทีเลยนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าซื้อมาตัวที่ซ่องแล้วนะคะ ลูกค้าใช้งานเป็นแล้วเมื่อประกอบเสร็จก็สามารถเดินทางกลับได้ทันทีเลยนะคะ เครื่องอัดฟางไทยรุ่นนี้หากใครไม่มีต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม แอนจะบอกให้ว่าเครื่องอัดฟางไทยรุ่นนี้ ใช้งานกับเครื่องยนต์ดีเซลตั้งแต่ 8 แรงขึ้นไปได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ยี่ห้อใดรุ่นใดก็ได้ ลูกค้าในไทยแอนบริการส่งถึงที่หลังจากส่งมอบเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับทันทีเลยนะคะผ่านทุ่งนาวิวสวยจัดเอาซะหน่อย ต่อด้วยมัมข้าวมื้อเที่ยงนะคะกะเพราแล้วก็หมูทอดกระเทียมนะอีทเวอร์ เมื่อกินเสร็จก็เดินทางต่อเลยจ้า เพราะว่าเดี๋ยวจะดึกนะคะ วันนี้วันที่3แอนจะยิงยาวเดินทางกลับถึงสุพรรณเลยจ้า ระหว่างเดินทางกลับก็ถ่ายวิวบรรยากาศสองข้างทางมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่เห็นในคลิปตอนนี้จะเป็นจุดสูงสุดของยอดดอยนะคะ เดี๋ยวแอนกับน้องๆก็จะหาที่จอดเหมาะๆเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆฝากเพื่อนๆนะคะ ที่นี้บรรยากาศสวยมากมองลงไปจากยอดเขาเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ แต่เป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยจ้า ลมแรงมาก แอนต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้
แล้วนี้
ขอขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสแอนได้เดินทางไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ